สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักในทุกๆสถานะสำหรับราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2024 วันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Line at TikTok ท่านใดสนใจหินมงคลความรักและชีวิต ให้คลิกไปที่ลิงก์ Instagram นะคะ สนใจชิ้นไหนติดต่อแอดมินได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ ขอบคุณที่ support Channel เราเรื่อยมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ ต่อด้วยคนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ขอทราบความรักของคู่รักที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่นะ อาจจะ no contact อะไรใดๆก็ได้ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกัน ความรักของคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ ราศีกรกฎEnergy no contact แรงมาก น่าที่จะหลายๆท่านอาจจะเกือบปีแล้วนะ พลังงานเหมือนต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิตแล้วอะค่ะ แหมทำไม move on ไม่สุด ทั้งคู่เลยทีเดียว move on ไม่สุด clarify หน่อย โอเคค่ะ พลังงานของคุณและเขา มันคือ no contact ของแท้ นะคะ no contact ของแท้คือไม่ได้คุยเลย ไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้ว หรืออาจจะเพิ่งบล็อก หรือจริงๆพลังงานอะมันเหมือนบล็อกกันไปนานแล้ว อาจจะเป็นปีแล้วนะคะสำหรับในหลายๆท่าน เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุล เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลม ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ถามว่าเขาเป็นยังไง ยังคิดถึงคุณอยู่ไหม ยังคงมีความคิดถึงอยู่ค่ะ แล้วก็อะไรใดๆก็ตามที่เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขา เขาตกผลึกทางความคิด ได้เรียนรู้ ได้รับคามาของเขา แล้วก็เหมือนจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ถามว่าเขาจะกลับมาไหม เขาไม่มีหน้าที่จะกลับมาเลยอ่ะ เขามีความรู้สึกนี้ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไวเวอร์ซ่านะคะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำเขา พลังงานเขาออกมาบอกว่าเขาไม่มีหน้าที่จะกลับมาหาคุณ ไม่รู้กลับมาแล้วจะเริ่มจากไหน ก็ได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนาะ อยู่ห่างๆคอยดูความเป็นไปของคุณ อาจจะส่องบ้างไม่ส่องบ้าง แล้วก็พยายามโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องการใช้ชีวิตต่อไป ดังนั้นเดือนเมษายนใครในใจของคุณจะติดต่อมาไหมพลังงานออกมาบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ส่วนตัวคุณเองก็พยายามที่จะ move on ก้าวต่อไป move on เป็นวงกลมมั่งก็ไม่เป็นไรนะคะแต่เดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกโล่งโปร่งสบายเพราะพลังงาน negative จากฝั่งเขาไม่ได้มีสื่อมาถึงคุณ ก็จะเป็นเดือนที่โล่งโปร่งสบายค่ะเป็นเดือนที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานใหม่การเรียนใหม่การเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่เพื่อความสุขของตัวคุณรวมถึงคุณมีทริปการเดินทางได้ไปท่องเที่ยวอาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะพลังงานออกมาบอกว่ามีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะเพื่อเคลียร์ energy แหละนะบางทีคนเราถ้ามีความรู้สึก ถึงกันมากๆมันอาจจะต้องใช้เวลาเยียวยานานเกินกว่านั้นเกินกว่านั้นเกินกว่าไหนคะอาจารย์เกินกว่าเป็นเดือนนะคะบางทีอาจจะต้องเป็นปีนะแต่ถ้าท่านใดครบปีแล้วดีใจด้วยสถานการณ์พลิกเกมเปลี่ยนนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอรักครั้งใหม่หรือชีวิตคุณนะจะประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งแล้ว vibration หรือพลังงานในตัวคุณนะมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่เขาอ่ะไม่สามารถที่จะกลับมาได้อีกแล้วเห็นไหมคะเขาสู้กับความรู้สึกตัวเองอยู่พอสมควรกลับไม่กลับกลับไม่กลับสุดท้ายก็คือยังไม่กลับนะเขาให้โอกาสตัวคุณค่ะ ในความรู้สึกเขาคือเขาอยากที่จะให้โอกาสคุณอะได้เจอคนที่ดีกว่าเขานั่นเองนะคะจะเป็นประมาณนี้เอาล่ะทีนี้เดี๋ยว เรามาขอคำแนะนำจาก Angel แล้วก็ถ้าใคร move on ได้แล้วนะอีกประมาณก่อนหรือหลังเดือน 6 หรือ 6 เดือนขึ้นไปมีเกณฑ์ได้พบเจอ New Love Energy นะคะเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็ดูเหมือนเป็นชาวต่างชาติต่างแดนเป็นคนดีรูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีแล้วก็เนี่ยแหละมีเกณฑ์การจะได้เดินทางไปมาหาสู่กันในลักษณะที่ข้ามน้ำข้ามประเทศนะประมาณนี้หรือถ้าเป็นคนไทยก็น่าที่จะเนี่ยอยู่ไกลกันมากๆหรือว่ามีความแตกต่างกันมากๆในเรื่องของรสนิยมการใช้ชีวิตแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของคุณและเขานะคะเหมือนกับเป็นบทพิสูจน์รักแท้ครั้งใหม่ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเช็ค ข้อความจาก Angel กันหน่อย ขอข้อความจาก Angel นะคะสำหรับความรักของคู่ที่เป็นประเด็นนะ โอเค คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักที่มั่นคงนะ คนที่จะเข้ามา สร้างครอบครัว คุณจะได้รับโอกาสอีกครั้งในการเริ่มต้นใหม่กับคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ เพราะว่าคุณเป็นฝ่ายขอพรไว้นะคะ ก้าวต่อไปนะ อย่าเพิ่งท้อล่ะ เอาล่ะ มาถึงคุณคนโสด คนโสดราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย ขอทราบพลังงานความรักคนโสดราศีกรกฎนะ ราศีกรกฎพลังงานคนโสดค่ะ แหมคนโสดนี่เหมือนยังไม่พร้อมเนาะ ยังไม่พร้อมในเรื่องราวของความรักเลยค่ะ อาจจะเข้าวัดเข้าวาทำสมาธิมีความสุขเที่ยวนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันหลอนอยู่เหมือนกันเนาะ มันทำให้รู้สึกว่าการที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครมันไม่ใช่เรื่องง่ายไปซะละสำหรับคุณนะคะ อาจจะเจอประสบการณ์ความผิดหวังหนักๆ เสียใจอย่างรุนแรงจากคู่ของคุณ หรืออาจจะสลับกัน นะคะ อาจจะเจอเรื่องราวรักร้าวรักสามเศร้า คนคนนี้คุณอาจจะเคยสร้างครอบครัวด้วยนะ หย่าร้างไปแล้วก็มีในหลายๆท่านนะคะ คุณกลับมา รักตัวเองมากๆเลยสำหรับคุณคนโสดราศีกรกฎ In the near future ในอีก 10 เดือนหรือก่อนหรือหลังเดือน 10 มีเกณฑ์จะได้พบเจอความรักแบบไม่คาดฝัน แต่สำคัญว่าคุณจะเปิดรับเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ ถามว่าเนื้อคู่ไหม มีพลังงานของการเป็น life partner มากกว่านะคะ คู่ชีวิตที่คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกผูกพันกับเขามากหรอก แต่เขาก็เป็นคนดีที่ทำให้คุณรู้สึกไว้ใจได้ในอนาคต แต่ก็จะไม่ใช่เดือนนี้นะคะที่คุณจะเจอ ก็คงจะเป็นช่วงก่อนหรือหลังเดือน 10 เดี๋ยวเดือนหน้าเราค่อยมาเช็คพลังงานกันอีกที แต่ว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์การได้เดินทางไปทำบุญบ่อย มีทริปทำบุญ เกี่ยวเนื่องกับคนชาวราศีสิงห์จะนำพาโชคลาภมาให้ ในเรื่องของการงานที่ติดขัดมีปัญหาก็จะได้รับความช่วยเหลือจนกระทั่งเดือนเมษายนจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ถึงกับเหงื่อตกหืดขึ้นคอมเดือนที่แล้วนะคะ เดือนนี้เนี่ยบางอย่างที่ตั้งใจเรื่องการงานเรื่องธุรกิจเรื่องการค้า อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็เดินเกมอย่างระมัดระวัง ปลายทางอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันมีความหวังว่าทั้งงานทั้งธุรกิจและความรักเนี่ยจะได้รับโอกาสใหม่ จะมีสิ่งใหม่ๆที่ดีเข้ามาแทนที่นะ ค้าขายใดๆก็ตามเนี่ยอาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวตะวันออกกลาง หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติ หรือว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสจากคนที่เพิ่งเปิดบริษัทใหม่ ต้องการผู้ร่วมธุรกิจ แต่ว่าไม่ได้ให้ร่วมเงินนะ คุณอาจจะเป็น affiliate ให้เขาก็ได้ คือเหมือนเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าแบบนี้ก็ได้ ชีวิตมันก็จะเริ่มดีขึ้น ในส่วนหนึ่งที่ราศีกรกฎกังวลน่าจะเรื่องเงินด้วยแหละ ถ้าคุณผู้ชายก็อาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมจะดูแลใครช่วงนี้ แต่ก็อยากจะรู้ว่าจะมีอนาคตคู่ชีวิตไหม คำตอบคือมีนะคะ ก็โหค่อนข้างจะอยู่ในประมาณก่อนหรือหลังเดือน10นี่แหละ ดังนั้นก็ช่วงนี้ทำมาหากินไปก่อนนะคะ เศรษฐกิจในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องดูแลตัวเองกันมากๆเลยในช่วงเดือนที่อาจารย์ซันออกคลิปนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ พลังงานเนื้อคู่มีค่ะ แต่จะเจอช้าหน่อยเท่านั้นเอง หลังจากที่เยียวยาตัวเองมีความสุขรักตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเพลินๆไปค่ะ ก็จะได้เจอ ลักษณะเนื้อคู่มีเกณฑ์เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ถ้าดินได้ชาวราศีขออภัยค่ะ ชาวราศีสิงห์ได้ พบเจอในลักษณะไม่คาดฝัน อาจจะไปทำงานแล้วบังเอิญเจอเงี้ยไปเที่ยวแล้วเจอกันนะคะ หรือว่าในโซเชียลก็ได้มีส่วนนะคะ ตัวคุณเองในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ชีพจรลงเท้าค่ะ อาจจะต้องเดินทางไปดีลงานติดต่องาน แล้วก็หางานใหม่แบบชี้ที่ว่าฝุ่นตลบเลยอะเพราะว่าคุณต้องการให้ สภาวะการทางด้านการเงินของคุณมันดีขึ้นมานะคะ ถามว่าดีไหมดีค่ะ เดี๋ยวจะได้เจออะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นช่วงหลังเมษาไปหน่อยก็ได้แต่เดือนเมษาเป็นช่วงที่ทำไปแก้ไปก่อนนะคะ ให้รอดพ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมาเช็คกันอีกที คุณเก่งมากๆสามารถดูแลตัวเองได้ดีนะคะ รวมถึงก็ไม่ได้เป็นภาระคนรอบข้าง อันนี้ก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะนั้นเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Angel กันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราก็ค่อยมาเช็คพลังงานเนื้อคู่ของคุณอีกทีนะคะ ไม่แน่ว่า vibration ก็อาจจะเปลี่ยนแล้วนะคะ ตามพลังงานของการ์ดในแต่ละเดือนเนี่ย หรือบางท่านก็อาจจะเกิดขึ้นเลย โอเค ขอคำแนะนำจาก Romance Angel หน่อยค่ะ ไหนดูซิ คุณต้องการคนที่แบบ เหมือนเป็นแรงบันดาลใจอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคำตอบคือ yes คุณจะได้เจอนะคนที่จะมีอยู่เคียงข้าง ร่วมสร้างฝันร่วมกันเป็นความรักที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า คิดถูกที่อดทนรอ เพราะว่ามันจะไม่ได้มีเหตุการณ์ซ้ำเดิมหรือรอยเดิมนะคะ ไม่ว่าต้องการอะไรคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นมา ราศีกรกฎเป็นคนที่ มีพรสวรรค์ในด้านเพ่งจิต ดังนั้นขอให้เพ่งจิตคิดถึงสิ่งที่ ต้องการให้เกิดสิ่งดีๆ แล้วก็เป็นคนณปัจจุบันที่อยากจะสำเร็จในอนาคตนะคะ ภาพฝันภาพมโนไม่เท่ากับการที่เราลงมือทำค่ะ พอลงมือทำแล้วเราก็จะเป็นในแบบที่เราต้องการ เอาล่ะ ทีนี้มาถึงคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเนาะ คนคุยที่ยังไม่มีสถานะหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย อุ้ยการ์ดบล็อกขึ้นนะคะ เหมือนไม่ค่อยได้คุยกันแล้วไหมเนาะ คุยกันน้อยมากนะคะหรือว่าในช่วงเดือนเมษาเนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะ ไม่ไปต่อหรือไม่ก็ตัวเขาอาจจะอยู่เงียบหายไปได้ พลังงาน New Energy มันขึ้นมาที่ฝั่งคุณแล้วนะคะ ดูสิ ไม่ต้อง clarify ต่อนะเพราะว่าการ์ดค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วล่ะนะ โอเคคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะคงจะไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคนคนนี้ได้ เขาใช้วิธีเงียบกับคุณ และมันกำลังจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ต้องคลางแคลงสงสัยนะ ประตูบานใหม่กำลังเปิดออกแล้วก็เป็น Four Wands เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วย คนคนนี้อาจจะเป็นรักระยะทางไกลอาจจะคุยกันทางโซเชียลนะคะมาได้สักระยะ ขอคุยขอเจอก็ไม่ค่อยจะได้เจอ นะเขาอาจจะดองความสัมพันธ์มานานมากนะคะ Hanged Man นี่คือนานมากนะ เพราะว่าเขามีคนที่ถูกใจกว่านั่นแหละ The Lover ขึ้น ในเร็วๆนี้หรือในเดือนนี้จะมีการปิดจบบล็อกไม่คุย no contact เกิดขึ้นแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือไม่ต้องไปพยายามตามไม่ต้องไปพยายามค้นหาสืบเสาะ เพื่อติดต่อค่ะ ให้ ทำแบบเดียวกับที่เขาทำเนาะแฟร์ๆเพราะว่าการที่ใครคนหนึ่งตัดสินใจแล้วว่าจะบล็อกหรือไม่คุยกับเราแปลว่าเขาไม่ได้ต้องการเราอันนี้เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไร้คุณค่า มันหมายถึงว่าเขาไม่สามารถจะ คือเรามีราคาสูงที่ต้องจ่ายแล้วเขาไม่สามารถจะจ่ายได้อะ เขาไม่สามารถมีในส่วนที่เราต้องการได้ ดังนั้นเหมือนเวลาที่เราไปเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะ ของมียี่ห้อ ทุกยี่ห้อดีหมด ไม่ว่าจะเป็น Chanel หรืออะไรใดๆเลยก็ตามหรือจะเป็นแบรนด์คนไทยมีคุณค่าในตัวหมด เพียงแต่ว่าใครชอบชิ้นไหนเลือกชิ้นนั้นโอเคไหมคะแต่คุณค่าของมันยังอยู่ดังนั้นคุณค่าของตัวคุณยังอยู่ค่ะ move on ได้เลยไม่ต้องไปพยายามทำอะไรนะแต่ถ้าใครบอกว่าเขาชัดแล้วค่ะคุณก็ไปดูที่คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเนาะเดี๋ยวเรามาเช็คกันแต่ว่าอันนี้ถ้าถามถึงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะออกมาบอกตรงๆเลยว่าเขามีตัวเลือกแล้วเขามีคนถูกใจแล้วซึ่งคนนั้นน่ะไม่ใช่คุณ move on ได้เลยค่ะเพราะว่าตัวคุณก็มีดีไม่แพ้กันเขามี The Lover คุณมี Four Wands คุณมีเนื้อคู่คู่แท้ของคุณที่กำลังจะปรากฏขึ้นหลังจาก no contact หรืออาจจะก่อนอยู่ที่ประมาณ4วัน4สัปดาห์ขึ้นไปก็จะได้เจอ มีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การออกเดทมีการมีความสุข มากๆในเรื่องของความรักมีเกณฑ์เจอความรักที่ชัดเจนนะคือชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันก็คือเขาชอบคุณอยากสานสัมพันธ์อยากมีอนาคตร่วมกันแบบนี้เลย New Energy ที่จะเข้ามาพลังงานเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่ชัดเจนน่าที่จะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมีนชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้เตรียมรักครั้งใหม่นะคะคนคนนี้เป็น Love at first sight เจอแล้วก็ถูกอกถูกใจนะคะ เผลอๆพอเจอแล้วคุณอาจจะเทเขาคนนี้ไปเลยบล็อกไปเลยไม่คุยเลยเพราะว่าเห็นได้ชัดแล้วว่าใครกันแน่ที่เห็นคุณค่าในตัวคุณมากกว่ากันนะคะ เอาละ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Angel กันหน่อย ขอคำแนะนำจาก Romance Angel นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ต้องพยายามอย่าเครียดอย่ากังวลกับคนที่เขาไม่ได้ใส่ใจนะเพราะเดี๋ยว กฎแห่งแรงดึงดูดอ่ะมันทำงานอยู่เสมอแหละ <coughs> ขออภัยค่ะเดี๋ยวคุณจะไปดึงดูดเอาคนที่ไม่ใช่ไม่ตรงสเปคมาแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าคุณต้องเผชิญปัญหารักเขาข้างเดียวอีกเหมือนเดิม ออกจากคอมฟอร์ตโซนออกจากตรงนี้ซะไปอยู่ในที่ที่คู่ควรไปอยู่ในที่ที่เป็นของคุณนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนมีคู่นะคะที่ไม่ได้มีประเด็นนะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นค่ะ เดี๋ยวมาเช็ค energy กันหน่อยนะ แหมช่วงนี้ก็น่าจะ มีความสุขนะเดือนเมษาได้หลายอย่างมากได้โชคลาภเงินทองนะคะจากคู่ของคุณแล้วก็อาจจะได้ท่องเที่ยวได้ไปมีความสุขในหลายๆท่านอาจจะถูกขอมั่นแบบสายฟ้าแลบนะคะถูกขอแต่งงานแบบสายฟ้าแลบเลยดูสิการ์ดดีมากๆเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมยังไม่ทันเลยการ์ดแต่งงานก็มานะการ์ดจดทะเบียนสมรสมาเลยค่ะสำหรับ Justice นะคะ โอเคเตรียมพร้อมหรือยังพร้อมสำหรับการโยกย้ายหรือยังคะแหมการ์ดดีทุกใบเลยสำหรับคนโสดก็ไม่ต้อง clarify นะอาจจะมีเรื่องกังวลใจเรื่องการ เคลื่อนย้ายโยกย้ายนะคะแต่ว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะไม่ต้องกังวลนะคะ สำหรับคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเดือนนี้คู่ของคุณเอาอกเอาใจคุณมากๆเลยเหมือนเป็นราชาเหมือนเป็นราชินีเลยนะคะได้ทั้งของขวัญทั้งโทรหาทั้งสวีทหวานทั้งเดินทางมาหา รวมถึงเขาเตรียมเซอร์ไพรส์ขอคุณแต่งงานแล้วนะคะ คู่ของคุณเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาวราศีตุลได้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ มีเกณฑ์การที่เรียกว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างจะรวดเร็วหน่อยนะในช่วงเดือนเมษาอาจจะมีข่าวคราวหรือตัวคุณอาจจะต้องเตรียมตัวในการเดินทางไปต่างประเทศไปหาคู่ของคุณเพราะว่าไพ่ The World The Sun The Star ยังเกี่ยวกับต่างประเทศอยู่นะคะหรือไม่ก็ต่างจังหวัดค่ะนะหรือไม่ก็คู่ของคุณเป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะ ชีวิตความรักของคุณจะมีความมั่นคงอบอุ่นมีความสุขในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นเดือนของความสุขของคุณคือยิ้มแก้มปริไปเลยนะคะนอกจากได้ของขวัญอะไรใดๆแล้วคู่ของคุณอาจจะเตรียมการในเรื่องของการเซ็นเอกสารบางอย่างให้กับคุณอาจจะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อาจจะเกี่ยวกับเรือนหอแล้วก็อาจจะเกี่ยวกับการสมรสวิวาห์มงคลนั่นเองนะคะแล้วก็หลายๆท่านคู่ของคุณอาจจะมีการเตรียมการเซ็น offer บุตรของคุณให้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนด้วยก็คือให้การดูแล take care แหละดูแลทุกภาคส่วนประมาณนี้ก็ถือว่าโชคดีส่วนคุณผู้ชายคุณผู้หญิงของคุณน่ะ เขาก็น่าที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับตัวเขาเองในหลายๆอย่างเพราะว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีการวางแผนเรื่องการแต่งงานเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คู่ของคุณให้การ support ในการตัวเขาเองก็จะดูแลตัวเขาเองอย่างดีแหละคุณก็แทบไม่ต้องเป็นเหมือนมีภาระอะไรมากมายมันก็ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ happy มีความสุขแหวนอาจจะลงนิ้วแบบชนิดที่ไม่คาดฝันก็ได้ในหลายๆท่านแล้วหลังจากนั้นอีก6เดือนก็มีเกณฑ์การเตรียมงานเรื่องการแต่งงานการจดทะเบียนสมรสการเดินทางไปต่างประเทศหนนี้ตัวคุณเป็นฝ่ายต้องไปนะเพราะพลังงานการเคลื่อนย้ายมันอยู่ที่ตัวคุณไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาว่าจะได้มีเกณฑ์การจะต้องทำวีซ่าคู่หมั้นนะหรือว่าวีซ่าท่องเที่ยวเพื่อที่จะเดินทางไปใช้ชีวิตเรียนรู้แต่ถ้าถามอาจารย์ซันว่าวีซ่าไหนดีในกรณีที่หมั้นกันแล้วใช่ไหม หรือจดทะเบียน หรือยังไม่ได้จดก็ตามมั่นเมิ่นอะไรใดๆเนี่ย อาจารย์ซันอยากให้เป็นวีซ่าท่องเที่ยวก่อนถ้าเกิดในเคสที่เรายังไม่ได้ไปเรียนรู้ชีวิตเขาทางโน้นเลย ให้เป็นเรียนรู้ชีวิตของเขาทางโน้นให้เต็มที่ก่อน นะคะถ้าเรารู้สึกว่าไม่ใช่เรา say no เราก็กลับได้โดยที่ไม่ต้องรอแต่ว่าอย่างถ้าเป็นวีซ่าความสัมพันธ์มันจะต้องรอนะคะมันจะต้องรอเวลาให้ครบถึงจะกลับได้นะ หรือว่าในเคสที่ไปแล้วเขาไม่ได้ดีกับเราจริงๆแล้วเขาขับไสไล่ส่งให้เรากลับมาเราก็จะได้สามารถตีตั๋วกลับมาได้เลยหรือว่าแค่เปลี่ยนเที่ยวบินเท่านั้นเองตั๋วเดินทางจะต้องมีให้เราทั้งไปทั้งกลับนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิง Play safe ไว้ก่อนความรักตอนนี้มันดีอยู่แต่อนาคตอ่ะเราก็ต้องเหมือนกับ Play safe ดูแล take care ตัวเองให้ดีแต่ดูจากอนาคตมันยังไม่ได้มีอะไรตรงนั้นแต่อันเนี้ยเอา สิ่งที่อาจารย์ซันรู้แล้วก็อยากจะสอนเตือนมาให้ได้เก็บกลับไปพิจารณานะจ๊ะ เอาล่ะ มีความสุขมากๆนะคะสำหรับคนมีคู่ราศีกรกฎทีนี้เดี๋ยวเรามา ขอข้อความจากแองเจิลกันดีกว่า คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ขอข้อความจากแองเจิลค่ะ Chemistry แม่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชุ่มชื้นหัวใจแหละ ได้เที่ยวได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ ก็ถ้าใคร make the effort ขึ้นเนาะ ถ้าใครยังไม่อยากมีบุตรก็ขอให้คุมกำเนิดอะไรใดๆให้ดีนะคะ จะเป็นดวงช่วงเดือนที่แฮปปี้คู่ของคุณเนี่ย จะดูแลทั้งการเงินทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทางกายทางใจใดๆครบสูตรอะมีความสุขอะนะคะ มีความสุขฉ่ำไปเลยลูก แต่ว่าดูแลตัวเองด้วยอาจารย์ซันขอฝากไว้แค่นี้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ